สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสารคามสิมาเฮ็ดเมนูผัดคะน้าหมูกรอบครับพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับมื้อนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย แต่กินครับ อันดับแรกก็ทอดหมูก่อน ทอดกรอบแล้วเฮาก็มาใส่พริกใส่กระเทียม เฮาก็มาตำ ตำ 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 โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาแซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พอตำเสร็จแล้ว หมูที่เฮาทอดไปเมื่อหั้นนี่ก็สุกพอดีครับ เฮาก็นำมาหั่น ปึ๊บ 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 นี่ครับพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยครับนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลี หั่นหมูเสร็จแล้วแม่นบ่ เฮาก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้เมื่อหั้นนี่ เฮาก็โคเลโคเลไปครับ โคเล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 ไป พอหอมแล้วเฮาก็ใส่ผักคะน้าลงไปครับผม ควันหอมๆ เตะหูดัง โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก รสดี ผงชูรส น้ำตาลจักหน่อย ก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ เฮาปรุงแค่นี้ครับผม ก็แซ่บแล้ว ผัดคะน้าหมูกรอบบ่ได้ยากเลยครับผม เมนูง่ายๆ ไม่ต้องทำยาก พอใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเฮาก็มาโคเลโคเลไปโคเลมาครับนี่ครับ โคเลให้มันเข้ากัน โคเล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  โอ้ย หอม หอมเตะหูดัง เป็นตาแซ่บคัก หิวข้าวแล้ว โอ้ย อดได้บ่น้อยเนาะ พอเฮ็ดประมาณนั้น เฮาก็ใส่คะน้าหมูกรอบลงไปครับผม ใส่หมูกรอบลงไปปุ๊บ เฮาก็วีเวิบ วีเวิบ วีเวิบนะครับ เฮาก็โคเลไปโคเลมา โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีการโชว์ ตวัดพร้อม เฮ้ย หิวแล้ว ทนบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บ่าวสารคาม นึ่งข้าวสวยฮ้อนๆ บัดนี้ครับผม ชิมเบิ่งก่อนมันแซ่บบ่ ปึ๊บปึ๊บ แซ่บบ่แซ่บ โคเลโคเลต่อไปบัดนี้ แซ่บบ่ เอ้า บ่ทันแซ่บ ใส่น้ำตาลลงไปอีกจักหน่อย ก็คนโคเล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  วีเวิบ วีเวิบ เอาเป็นว่าผัดคะน้าตอนนี้สุกแล้วครับ พุ้นน่ะ เอามาโชว์พร้อม หอมเตะหูดัง โอ้ย คนเบิ่งคือสิอยากคักเนาะพุ้นเนาะ นี่ครับ เมนูหน้าตาเสร็จแล้ว เฮาก็ใส่จานเรียบร้อย พร้อมที่สิกินครับ มาเด้อพี่น้อง มากินผัดคะน้าหมูกรอบนำกันครับ สวัสดีครับ